อ่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ท่านผู้ชมได้ยินเสียงอยู่นี้ ไม่ต้องสงสัยไปนะครับ แน่นอนว่าเป็นเสียงจากไมค์ HyperX Quadcast S นะฮะก็คือแน่นอนว่าสภาพอากาศณตอนนี้ เป็นช่วงพายุฝนโหนกระหน่ำนะครับ ก็ไม่รู้ว่าหลังคาจะปลิวไปตอนไหน แต่ผมก็ รู้สึกว่า มันจะแรงไปไหมนะมันตกเนี่ยผมไม่เข้าใจว่ามันจะแรงไปหรือเปล่านะแต่ก็ไม่เป็นไรคือคลิปนี้ผมทำให้เป็นกรณีพิเศษนะครับก็คือถ้าใครเนี่ยขอเตือนก่อนนะครับถ้าใครขี้รำคาญ หรือว่าถ้าใครแบบว่าโมโหง่าย อย่าดูคลิปนี้นะครับเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยทั้งคลิปจะมีแต่เสียงฝนเสียงฟ้า นะครับ ผมเตือนแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็แสดงบ่งบอกให้เห็นว่าไม่ว่าอุปสรรคอะไรก็ไม่สามารถที่จะหยุดยั้งผมได้นะตอนนี้นะครับ แน่นอนฮะวันนี้เป็นเกมกับ Valorant นะครับ ร้านค้ากันดีกว่าเหมือนเดิมป้าบ โอ้ย ช่างมันนะครับถือว่าถือว่าช่างมัน โอเค วันนี้มาท่านผู้ชมครับ บรรยากาศที่ดีฟ้าฝนที่จะเป็นใจแบบนี้ เราจะเล่น skin อะไรกันดีท่านผู้ชม แน่นอนฮะคุโรนามิของเรานั่นเองนะ ฟ้าฝนเป็นใจแบบนี้ ไปครับท่านผู้ชมครับ เหมือนเดิมนะฮะ ฝากกด sub กด Like ให้ผมอีกเช่นเคยนะครับ คือกูต้องพูดใกล้ๆไมค์ปะต้องแบบนี้ปะเพราะแบบไม่รู้ว่าจะได้ยินไหมเพราะเสียงมันค่อนข้างที่จะดัง ผมไม่รู้จะจะได้ยินไหมอ่ะ ผมต้องพูดอย่างนี้ปะ ก็กด sub กด Like กูด้วยนะ โอเคไหม โอเคงั้นไปดูกันในเกมดีกว่าไป
A few moments later.
คือฝนก็ตกนะครับเสือกมาเจอเพร์ลอีก โอ้โห ด่านน้ำ map น้ำพอดีเลยนะครับ แน่นอนว่า
Bro, why you play? Why you play this? I I G G bro.
ฮะ
To the far.
<laughs>
I'm four one zero zero.
Virus already bro. G G. Oh, I'm I'm gonna throw A F K. Bye bye.
เหี้ยอะไรของมึงอะ
Yeah, I'm throwing G G. I A F K. Bye bye.
อะไรของพวกมึงวะมึงเต็มกันไหมเนี่ยมึงโอเคกันไหมวะ เอ๊ะเอ๊ะ ฟ้าร้องนะครับผมฟ้าร้องนะครับ วันนี้นะครับบรรยากาศไม่ค่อยจะเป็นใจกับเราสักเท่าไหร่แต่ก็ช่างแม่งนะครับ ถ้าผมเล่นไปอยู่ๆก็ดับก็ตามนั้นนะครับผมไฟดับ <laughs> ฝนตก คลิปนี้ก็ยังไม่ได้ลงนะครับท่านผู้ชมนะแต่มันเงียบแล้วเว้ยเฮ้ยมันเริ่มเงียบแล้ว
La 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 la.
เอเอเอ
A, I think A.
เอเอเอ
A lot A, bro. Can you smoke A?
Okay, bro. Wait lang.
ISIS, ISIS.
Up and away.
T A, T A. twenty-six I S O.
Ah!
twenty-eight.
A one side.
โอ้โหแล้วมึงจะจะเพิ่มมึงจะ
Fancy careful.
มึงจะพูดอยู่ได้
Last player standing.
เอามันเออเฮ้ยเอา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 
No toxic, bro. Why you so toxic?
Oh, you below me, bro.
Toxic, bro.
โอ้ขอร้องเถอะแค่เสียงฝนก็น่ารำคาญแล้วจะมาเจอพวกเคี้ยนี่อีกคุยให้มันให้ให้มันเข้ามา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 
Hey, hey, hey.
Seven eight, seven eight.
โอ้โหจะเข้
Spike down A. Last player standing. One enemy remaining.
สวย
Oh my god, daddy! Oh my god! Oh yes!
No, like a redemption arc.
I have sheriff if you guys want.
Okay.
Wait, wait. Wait, I got it, I got it, wait. Oh, ah, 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 ah.
Bro, why you start barking, bro?
Art? I say art, bro.
เฮีย
Yeah, but it sounds like you're barking, bro. like,
Oh, I, I think he barks, bro. I think he barks, bro. He like you,
Oh, bro.
He say Filipino all very cute, bro.
ทำไม
Back like I never left.
Not not เฮ้ยเราไป
Last player standing.
Right there. Right there.
One enemy remaining.
Shot my wingman.
Nice.
The first mistake was assuming I couldn't.
It's A.
It's you and me.
Spike drop, I spike.
Flash is ready.
Ah! What are you doing, bro? What are you?
My turn.
I'm out. I'm out.
It's all you, little homie.
Go, go.
ไม่รู้
Blow him up, Mod. Get him, wingman. Up and away. Somebody's there.
One enemy remaining.
Hey, behind box, behind box.
Spike down A.
เอ้ากูคิดว่ากูถือคลาสสิกกูจะไปคลิกขวาเลยมันไอ้เหี้ยเฮ้ย อะไร กันน่ะ
I hope you get red card.
Smoke art, smoke art.
Mosh pit.
โอ๊ย
My butt.
No be no.
Dizzy's up. Or die! Somebody's there.
เออ
I saw
Spike down A.
เลเมียติไอ้สัตว์
No shield, no shield.
One enemy remaining.
เออ
Wait, wait, wait! Right there, right there.
เออ
Okay.
Flash on.
Nice shot. One more.
Ah.
Spike down B.
He sees me, bro.
Let's go. Dizzy has targets. It's all you, Mosh. Go get him, buddy.
เฮ้ยเพื่อนโอ้ โหสวยครบอยู่นู่นไกลเลยเอาให้โดนนะขอละขอนะ
One enemy remaining. Last player standing.
เว้ยมาไงก็มา
What's ready?
เฮ้ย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 หลอกหลอกหลอกเพื่อนมามาเฟก
No, no.
วางจริงแล้วรอบเนี้ยอ๋ออ๋อ
And below.
สวย
Nice.
Oh yes. Finally. You got it, guys. Keep it up.
Let us see what they have planned for us this time.
Is your
Can you drop me?
is your name Daddy perchance?
What?
Can someone buy me, please?
What the fuck? What was that laugh, bro?
Appreciate it.
Can you do it again? Not you, bro. You. Oh, fuck.
Ah?
He his mic got problem.
The
ควยมีแตก
It's you and me.
No
Spike.
เวียมากูตายห่าแน่
Last player standing.
You're done, bro.
Where you go?
Run, little man. The wingman.
Wait, wait, oh.
เว้ ยว่าจะไม่เล่นแล้วนะไอสัตว์ โอ้ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
Bowling.
Okay, I grenade backside. I grenade backside. I go in.
Backside.
Mid,
Hey, hold left, hold left.
mid, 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 mid.
Last player.
ห่วยเอ้ยเฟนซี่ไอสัตว์ กูยังเกลียดเลยเฟนซี่เนี่ยไอ้เหี้ย
So defensive.
Hello, bro.
โดนมีดไอ้เหี้ย
Hello, bro. Hey, once more, once more.
อ๋อมึงทำอะไร
Nice shot, nice shot.
There's a specter.
fifty-five. Pushing, pushing.
Last player standing.
Uh, behind you, in front of you.
คือกูคลิกขวาเนี่ย ไม่โดนสักเม็ดเลยนะเว้ย ไอ้เหี้ยตานู้นกูโดนกระโดดคลิกขวาโดนหัวกูทุกเม็ด <laughs> รอบนี้กูไม่โดนบ้างวะ ไอ้เหี้ย
Left flash, go flash.
Have one heaven, one heaven.
Feeling, feeling.
Hey, one hole, one hole.
เฮ้ย เอาได้เฉยเออได้วางด้วยเฮ้ย เฮ้ยอะไรน่า หายแล้วมึงเฮ้ย
Oh.
เชเลน่า
Flash.
โหยังแม่งเยอะมาก ไซนี้
Guys, um, um, mid entry. Hello.
Hey, hey, behind, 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 behind.
Oh my.
eighty in the smoke, in the smoke, in the smoke.
One enemy remaining.
Nice.
Hey, run away, run away, run.
Last player standing. One enemy remaining.
คุย
Spike down B.
ฟังอะไรไม่รู้เรื่องเลย เสร็จ ฮ่าเออเออ
I already smoked, by the way.
Healing. Oh my bad, my bad.
I'm blind, I'm blind.
Three, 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 three.
เฮ้ย
Hey.
มึงก็อย่าเล่นสิวะ
Big, bro!
Last player standing.
Oh my god!
มึงก็รู้ว่ามันสามมึงจะไปยิงกับมันทำไมวะไอ้เหี้ย
How the fuck are we losing? Vice is not here.
Hey, ah, ah. I saw art, I saw art.
Spike down A. Last
โอ้โห
Oh my.
โอ้ my fucking god
You never watch art, bro.
Vice, vice.
Nice.
Oh my god, I suck my
Spike down A.
Grenade! Get it.
Play
Satchel out.
Last player standing.
What the fuck?
Spike down A.
Oh, I got him! Got him!
One enemy remaining.
I got the spike.
เมื่อกี้เสียงเสียงไหนวะอาร์ตปะเสียงเกาะเมื่อกี้อาร์ตจริง
Wait, something, one second.
สวย
Nice.
<laughs> อะไรกันวะ
Come in, come. Come close.
Access sixty.
Yo, yo, play on me, play on me. Hide there, hide there.
Two, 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 two.
Go, go, go. Hey, come down, come down.
Yeah, I got Viper as well.
No, no, don't use it. Gekko has flash, Gekko has flash.
You get okay, flash? Yeah, flash.
One enemy remaining.
อ๋อ
That's right, you tell him.
Yeah, one.
Up and away. Someone's there. Not the spike, Wings. Last player standing.
สองตัวเลยเฮียรักไลท์สวยสวย
My ult is ready.
G G.
สวยสวยสวย
Defenders win.
ไม่ได้ยินเสียงเคี้ยเลยอะผมไม่ได้ไม่ได้รู้อะไรเลยตอนเนี้ย <laughs> ถือว่าเรามาเล่นล้างบาปตาสุดท้ายก่อนจะ react แล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะก่อนเรามาสิบเจ็ดนะ <laughs> ตอนนี้ก็ไม่ได้ยินอะไรเลยเหมือนกันก็ฟังอะไรไม่ค่อยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เสียงฝนซาซาอย่างเดียวนะครับ ก็ถือว่ามามาขำๆแล้วกันไม่ได้อะไรเนาะให้เกมเดียวไปก่อนนะครับเพราะว่าฟ้าฝนมันมันแรงมากตอนนี้กลัวจะไฟดับนะ <laughs> เลยคลิปนี้นะผู้ชมครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมหวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะที่รับชมกันจนจบนะได้ยินกูพูดไหมเนี่ยกูต้องพูดใกล้ๆไหมอย่างงี้ปะได้ยินปะอะไรเงี้ย <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันไปละ